พี่จะชวนหนูไปปะ
ไม่ชวนไม่ชวน
ชมพูชมพู
ฝรั่งเศสสู้ที่สเปนไม่ได้คนกวาดถนนเป็นเลย
สเปนแม้กระทั่ง เอาเงี้ย homeless ยังหล่ออะ
ตายตาย
สต็อกโฮล์มเรายังไม่เคยไปแต่เราอยากไปมาก
สต็อกโฮล์ม
เช็คสต็อกที่บ้านเหรอ
ยังไม่เคยไปยุโรปเลย
ฉันไม่อยากไปยุโรปอีกนานความทรงจำมันไม่ค่อยดี
เรา โอ้ยอย่าไปฝังใจสิเท้าเราเหยียบลงไปตรงทรายอ่ะยืนปุ๊บรองเท้าละลายเลย
อีกที่หนึ่งนะคะที่พี่เล็ดอยากจะไปก็มอนเตเนมอนเตเนโก ได้ทำความรู้จักกับคนในอินเทอร์เน็ตพี่เล็ดแค่รู้สึกว่าชาตินี้พี่อยากจะต้องไปให้ได้
เราก็มีเพื่อนในโลกโซเชียลเหมือนกัน
เราไม่มีเราไม่มี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Piglet and Twins ในวันนี้นะคะเราก็มาในธีมอยากไปเที่ยวค่ะแต่ว่าไม่มีเงิน
เป็นประเทศที่เราไปมาแล้วก็ได้แล้วเราอยากไปเพราะเราไม่ได้ไปมาตั้งแต่ช่วงสองปีมาแล้วเนาะ
สามปีละ
สามปีแล้วเหรอโอ้โห
แล้ว
สามแล้ว
เราบอกก่อนเลยอันดับแรกเราอยากไปอินเดียจังเลยทุกคนเราอะเคยไปอินเดียมาแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่อาหารเรากินแล้วเรา
เออ อืม
enjoy มากเลยเว้ยอาหารอร่อยแต่ว่าอาหารนะบางคนก็บอกว่ากินไม่ได้เลยถ้าไปอินเดียอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เนยอะรู้สึกว่าแบบถ้าคนที่ชอบกินอะก็คือจะชอบมากนะมันอร่อยมากแล้วก็ชอบแบบอยากจะแต่งตัวชุดอินเดียไปเดินแล้วก็พวกสถานที่ท่องเที่ยวของเขาอะไรเงี้ยมันก็มีที่สวยๆเยอะเหมือนกันให้เราได้ถ่ายรูปแล้วก็
อืมอืม
ไม่หนาวด้วยเพราะเราขี้หนาว
สำหรับ Piglet นะคะ Piglet เนี่ยอยากไปไต้หวันตอนแรก plan ไว้ว่าจะไปไต้หวัน Piglet ไม่เคยไปแล้ว Piglet ได้ยินมาว่าเขาบอกว่าคล้ายๆเกาหลีคล้ายๆญี่ปุ่นคล้ายๆจีนผสมกัน
ผสมกัน
Piglet อยากไปกินอาอาหารที่ไต้หวันค่ะเพราะว่าคิดว่าน่าจะต้องมีอะไรที่แบบเราน่าจะชอบ
ธรรมชาติเขาสวยเว้ยบอกว่ามันโรแมนติกเนยก็มีเพื่อนที่เป็นชาวไต้หวันอยู่เหมือนกันเขาก็บอกว่า you อ่ะควรจะมาที่ไต้หวันนะ
อ๋อเขาจีบอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ไม่ใช่เขามีลูกมีเมียแล้วย่ะ
อ๋อ Piglet เป็นสาย chill เขาบอกว่าใครที่แบบชอบตื่นสายๆอะไปไต้หวันน่าจะดีเพราะว่าไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเมืองแบบว่า chill อะ
คนแบบชอบมักจะไปนึกถึงญี่ปุ่นนึกถึงเกาหลีหรือว่าก็ไปประเทศจีนอะไรเงี้ยแต่คือเขาบอกว่าอันนี้มันเหมือนความผสมผสานอะ
รู้แค่ว่าไต้หวันเนี่ยถ้าไปในช่วงที่อากาศดีๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น feel เหมือนแบบญี่ปุ่นเกาหลีเลยแหละแล้วก็บวกกับเห็นเขาบอกมีเครื่องสำอางขายเหมือนแบบเดินเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเลยซื้อของได้เหมือนเวลาเราไปเมียงดงเป็นประเทศแบบเกาหลีอะพี่เป็นประเทศที่เราเหมือนไปอยู่แล้วอยู่เลยอะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยต้องมี
เออ
plan ไปอันนั้นไปอันนี้อย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยพี่อาจจะเป็นคนที่เฮ้ยเราเดี๋ยวเราไปจากเมืองโอซาก้าแล้วเราย้ายมาที่นี่เรามี plan เยอะมากแต่ถ้าที่เกาหลีอะเหมือนแบบฉันนอนอีกวันนึงฉันตื่นขึ้นมากินข้าวแล้วไปเครื่องสำอางดีกว่า
ไม่เราว่าอันนั้นมันเป็น feeling ของเธอไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนถ้าเราอยากจะ plan เราก็ plan ถ้าเราไม่อยาก plan เราก็ไม่ต้อง plan ก็ได้
ใช่ไม่แต่หมายถึงว่า landmark ของเขามันไม่ได้เยอะเหมือนญี่ปุ่นอะ
ตาแจมประเทศที่แจมอยากไปในตอนนี้มีสามประเทศค่ะอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์ที่
ที่พูดมาทั้งหมดทุกประเทศนี้คือไปดำน้ำ
ใช่อยากไปดำน้ำ
ฉันรู้เลย
ตอนนี้อย่างเดียวที่อยากไปถ้าจะไปต่างประเทศถ้าจะหาวันว่างก็คือไม่อยากไปทำอย่างอื่นอยากดำน้ำอยากดำน้ำที่ต่างประเทศเพราะว่าไม่ได้ไปเลยแล้วก็ต้องการที่จะไปถ้าจะไปที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมันจะมีเกาะหนึ่งที่แจมอยากไปชื่อว่าเกาะเซบูเป็นเกาะที่สวยมากๆแล้วก็เป็นที่ที่ ถิ่นฉลามวาฬจะขึ้นมาบนน้ำตื้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจอน้องเขาในที่แบบ
เออเออเออ
สามสิบสี่สิบ เมตร เราสามารถเจอได้ตั้งแต่แบบ ห้า เมตร ขึ้นมาจนถึงผิวน้ำเลย
เออ
อ่า
แล้วเราสามารถไป free dive กับเขาได้ snorkel ก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องสกูบ้าแบบ
อยู่อยู่บน
เรา
อยู่บนเรือก็มองเห็นได้อะไรอย่างงี้
อยู่บนเรือก็มองเห็นได้อะไรอย่างเงี้ย
คืออันนี้ก็คือเราจองกันไปแล้วด้วยเนาะตอนนั้นอะแล้วมันแบบมีช่วงนั้น
ใช่
โควิดพอดี
เป็นระบาดพอดีก็เลย cancel เสียดายมากเพราะว่าพี่เด็กกำลังไปเรียนดำน้ำแล้วทำท่าโพสอย่างเงี้ยเลย
ทริปล่ม ใช่
Piglet อ่ะเขาชวนไปดำน้ำเลยนะชวนไปเรียนดำน้ำเพราะว่าอยากจะไปทริปที่ฟิลิปปินส์อยากจะไปถ่ายรูปกับฉลามวาฬ
ใช่
แล้วทุกวันนี้ดำน้ำเป็นหรือยัง
ไม่ได้
ทุกคนใครมีเคล็ดลับที่จะแบบช่วย Piglet ดำน้ำได้โดยที่ตูดไม่โด่งบอกหน่อย
ไม่พี่เด็ดไม่ได้อยากได้รูปนั้นพี่เด็ดอยากได้รูปบนน้ำแล้วมีปลาอยู่ข้างข้าง
ไม่ ถ้าบนน้ำก็ต้องไม่ต้องเรียนดำน้ำก็ได้อะเออจะไปเรียนเพื่อ
อ๋อเหรอ พี่เด็ดนึกว่าเขาจะสอนว่าแบบว่าทำได้
ไม่มีอีกที่หนึ่งที่อยากไปแต่ติดอยู่อย่างเดียวไม่มีเงินนะคะ ก็คืออยากจะไปที่อินโดนีเซียนะคะ ก็คือเกาะโคโมโด ตามชื่อเลยก็จะมีตัวเนี้ย <laughs> มังกรโคโมโดค่ะ เราสามารถไปเซลฟี่กับเขาได้ตัวใหญ่มากๆ เจอทั้งบนบกแล้วก็เจอทั้งใต้น้ำ มี Pink Beach หาดทรายสีชมพ
อ๋อหาดสีชมพู
แล้วพี่จะชวนหนูไปปะ
ู
ไม่ชวนไม่ชวน
ชมพูชมพู ไปไม่ได้หรอก
ไม่ชวนเพราะเธอไม่ดำน้ำไง
ใช่หนูไม่ดำน้ำไม่ต้องไปอด
ชวนหนูไปด้วยไม่ได้หรอ
ไม่มีตังค์
โอเค
เออ อีกอันนึงนะคะ อยากไปมาเลเซียสีปาดันนะคะ เป็น dive site ที่สวยที่สุดติดอันดับโลกเลย ก็คือเป็นจุด spot ดำน้ำที่สวยมากๆ เป็นหนึ่งในที่ที่อยากไปแล้วก็แพงมากๆด้วย
จริงๆแล้วนอกจากตรงโซนเนี้ยพี่เล็ดอยากไปยุโรปเพราะพี่เล็ดยังไม่เคยไปยุโรปเลย
ฉันไม่อยากไปยุโรปอีกนาน ความทรงจำมันไม่ค่อยดี
เรา โอ้ยอย่าไปฝังใจสิโลก
พี่เล็ดยังไม่มีโอกาสได้ไปยุโรปเลยยังไม่เคยไปเลยยังไม่เคยหิมะเห็นหิมะด้วยพี่เล็ดอยากไป feeling เหมือนแบบอิตาลีฝรั่งเศ
ฝรั่งเศ สอิตาลีสเปนอะไรพวก
ส อืมพี่เล็ดว่าน่าจะ
รู้ป่ะ
นี้
สวย
อ่ะเอาอย่างเงี้ยฝรั่งเศสนะ ถ้าถามเราอะไรที่ดีรู้ป่ะ
วิวบรรยากาศใช่ไหม
พนักงานเสิร์ฟหล่อ
ใช่ ฝรั่งเศสสู้ที่สเปนไม่ได้
สเปนสเปนหล่อมาก
สเปนก็คือผู้ชายหล่อมากคนกวาดถนนเป็นหล่อเลย
แม้กระทั่ง เอาอย่างเงี้ย homeless ยังหล่ออ่ะ
ตายตาย
มองไปทางไหนก็คือโอ้ my god แต่เรารู้สึกว่ายุโรปกับเอเชียมันเป็นการเที่ยวคนละ feeling คือถ้าเกิดไปโซนยุโรปอ่ะมันจะเป็นพวกแนวแบบเสพ
ใช่
art อ่ะมันจะมีความ chill มีความแบบอะไรอย่างงี้มากกว่า
เนาะพี่ก็ว่าอย่างนั้น
เขาไม่ค่อยมีที่ที่เป็นเหมือนไอ้นี่
เลือก
คาเฟ่ spot ถ่ายรูปเหมือน
แหล่งเออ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 
เออไม่ใช่อย่างนั้น
เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็
แต่คือเหมือนเหมือนแบบสมมติว่าเราเดินอยู่ตามตามริมถนนอะไรอย่างเงี้ยตึกตึกอะไรของเขามันก็คือดูแบบสวยงามแล้วแล้วก็อ๋ออีกอันนึงที่เราอยากไปก็คือเราอยากไปสต็อกโฮล์มคือเนยอะเคยไปสวีเดนแล้วแต่แบบเหมือนไปแวะนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ไปที่สต็อกโฮล์มแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากไปสต็อกโฮล์มมากเรารู้สึกว่าเราชอบพวกตึกของที่ประเทศนั้นน่ะมันจะมีความอิฐอิฐมันจะมีความสี
สวย
ส้มๆแล้วมันก็จะแบบมันสวยดีอะเราชอบอะเราชอบสีของมันอะสต็อกโฮล์มเรายังไม่เคยไปแต่เราอยากไปมาก
น่ารักเนาะ สต็อกโฮล์ม
เช็คสต็อกที่บ้านเหรอ
วายมุกไม่ผ่านวะแป๊ก <laughs> แล้วอีกอันนึงก็คือที่เคยไปมาแล้วที่ฟินแลนด์ที่เราไปดูบ้านคุณลุงซานตาคลอสตัวจริง
โอ้อันนั้นน่าไป
อันนั้นน่ะก็คือน่าไปมากเป็นประสบการณ์ที่ประทับใจแล้วก็คืออยากไปอีกเราอยากนั่งรถไฟอ่ะจากที่หัวลำโพงใช่ปะแล้วก็นั่งรถไฟยาวยาวยาวไปจนถึงรัสเซียเลย
ต่างประเทศเหรอไปได้ด้วยเหรอ
ไปได
ได
หัวลำโพง้
้
เหมือนเราได้ใช้ชีวิตอยู่บนรถไฟแล้วก็แวะไปตามแต่ละประเทศแต่ละประเทศแต่ละประเทศอย่างเงี้ยแล้วก็ไปจบที่รัสเซียต้องมีเวลาสักประมาณครึ่งเดือนอะไม่ก็
มันมีด้วยเหรอ กี่ประ กี่วันอะ
สองอาทิตย์เออ
ทั้งหนึ่งเดือนอะเราจะได้การผจญภัยแบบเป็นการท่องเที่ยวแบบ adventure อะไรอย่างงี้แล้วก็จะได้แวะไปแต่ละประเทศต่างๆอะไรอย่างงี้
ถ้าต้องต่อรถไฟแล้วว่า Piglet ไม่ชอบแล้ว
จบที่จีนต่อมองโกเลีย อ๋อต่อเองอะเหรอ
เออ
ต่อเอง
อ๋อปะโถ
มันสนุกตรงนั้นน่ะหนู
พี่เด่นนึกว่านั่งจากหัวลำโพงไปถึง
ไม่ไม่ได้นั่งยาวอย่างนั้นคือเราต้องเปลี่ยนด้วยเหมือนเหมือนเราเปลี่ยนสายรถไฟฟ้าค่ะอะไรอย่าง
แต่ว่า
ก็พี่ไม่ได้บอกหนูนี่นึกว่าคนขับรถที่หัวลำโพงอะเขาขับรถไปส่งเราถึงรัสเซีย
เงี้ย
กูเครียดแล้วนะ
เนี่ยคือเราคือเราคือเข้าใจป่ะอันเนี้ยคือแบบแล้วบางคนเขาวางแผนดีอ่ะเขาสามารถแวะได้ประมาณยี่สิบประเทศเลยนะเว้ย
พี่ก็งงพี่ก็ถึงถามไงว่ามันมีด้วยเหรอมันมีด้วยเหรออีกที่หนึ่งนะคะที่พี่อยากจะไปก็คืออยากไปเอ่อมอนเตเน มอนอะไรอะมอนเตเนโกร
มอนเทเนโกร
มอนเทเนโกรพี่เกรดแค่รู้สึกว่าที่นั่นมันสวยมาก มีเพื่อนอยู่คนนึงอะค่ะเขาอยู่ประเทศนี้เขาอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับประเทศของเขามันมีคนอยู่แค่หกแสนคน
ประเทศนี้ เหมือนในแบบมามามิยาเลยอะ
ใช่เหมือนแบบเหมือนอยู่กันแบบมามามิยาแล้วก็ซีเขามันแบบใสมากอะ
ทะเลเขามันใส
ทะเล แล้วพี่ก็
นะ
น่าไปว่ะ
ดูตั๋วแพงมากเพราะว่ามันยุโรปไงพี่แต่ว่าถ้าเรา
บอก
plan ล่วงหน้าอย่างเงี้ยก็น่าจะไม่ได้แพงมากแต่ว่าที่พงที่พักถึงไม่แน่ใจ
มันก็ไม่ได้แพงมากนะ
จองล่วงหน้าสองปี
ต้องลองเช็คที่พักบอกเพื่อนเธอสิแล้ว
เธอมีเพื่อนอยู่ประเทศ
<laughs> ใช่
อ่ะ
มี
ใครวะ
ได้ทำความรู้จักกับคนในอินเทอร์เน็ต
<laughs>
พี่แต่แค่รู้สึกว่าชาติเนี้ยพี่อยากจะต้องไปให้ได้สักครั้ง
เราเราจะไปพบเพื่อนเนี่ย
พบที่จะไปเจอเพื่อนตัวจริง
เราก็มีเพื่อนในโลกโซเชียลเหมือนกัน
เราไม่มีเราไม่มี
แอนเดรสอันเดรียไม่รู้เหมือนกันเขาเป็นคนมา
ทำไมถึงมีเพื่อนในไหนวะ
อินสตาแกรมมา
ก็คุยสิเขาเป็นบาริสต้าเว้ยแล้วเขาก็ถ่ายรูปแล้วเขาก็ดำน้ำด้วยแล้วเขาทักเรามาไงเราก็เลยคุยกับเขา
เออ อะไร เออเออ
ไว้ฝึกภาษาอังกฤษค่ะทุกคนอีกประเทศหนึ่งที่เนยอยากไปก็คือโอมานเพราะว่าเนยเคยไปโอมานแล้วเนยไปได้ไปขี่อูฐเกิดมาเราไม่เคยไปทะเลทรายเลยนะแล้วการขี่อูฐมันรู้สึกดีมากเลยนะเพราะอูฐมันตัวสูงมากอะแล้วเราก็นั่งอยู่บนโหนกของมันอะนอกวะโหนก
อยากไป อ๋อ อ๋อ
หนอก
ที่กักเก็บน้
ใช่อ้าวฉลาด
ใช่ที่กักเก็บน้ำของ ชอบ feeling มันมากอะเวลามันเดินมันก็ แล้วเราจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่เราไปทะเลทรายครั้งแรกอะเราก็นึกในใจว่าเราต้องใส่รองเท้าแตะเราชินกับการที่ว่าเวลาเราไปทะเลอะมันคือทรายเราต้องใส่รองเท้าแตะเราก็ลืมไปไงโง่ปรากฏว่าพอไปถึงทะเลทรายอะทะเลทรายเขามันร้อนแบบทอดไข่ตรงนั้น
เราร้อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ำแล้วทำไงอ่ะเรา
ได้จริงๆอะ รู้ป่ะรองเท้าเราละลายเราลงจากรถเว้ยเท้าเราก็เหยียบลงไปตรงทรายอะยืนปุ๊บหนึ่ง สองสามยกเท้าขึ้น
ยางยืดออกมาเลยเหรอ
รองเท้าละลายเลยอะ
เฮ้ย
พื้นรองเท้าละลายอะ
เหมือนลาวาเลยอ่ะ
ใช่แบบนั้นเลยอะ
แล้วพี่ต้องใส่รองเท้าอะไรให้
เอาเหยียบบนเท้าพี่ลิศเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอะอยากนอนกลางทะเลทรายตอนกลางคืนเพราะเขาบอกตอนกลางคืนมันจะแบบมันจะเย็นมากอากาศมันจะหนาวอะไรเจอหิมะเจออากาศเย็นมันรู้สึกเหมือนยังคุ้นเคยกว่าแต่ทะเลทรายมันเหมือนแบบเราเป็นจัสมินอลาดินอะ
อืม เย็น เออสรุป อืม เราไม่เคยได้สัมผัสทะเลทราย
ใช่
A whole new world
ทะเลทรายอะทุกคนเออก็อยากให้ Piglet ให้ก็ให้แจมไปเหมือนกันนะที่นี่
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปขี่ช้างที่เขาใหญ่ก่อนก็ได้ ตอนนี้เอาตรงๆว่าตั้งแต่พูดคลิปมาทั้งหมดพี่รู้สึกว่าโอเคอยากไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวไปเขาใหญ่ก่อนละกัน มันจะมีแบบโรงแรมที่สวยๆก็มีเดี๋ยวไปหาที่พักกันแล้วกันนะคะ ถ้าสมมติช่วงนี้ใครอยากจะไปต่างประเทศพี่ก็เห็นว่ามันก็มีประเทศที่เปิดแล้วเนาะ ทุกคนก็ลองแบบว่า <laughs> ดูในมือถือเนาะว่าเออต้องทำอะไรบ้างอะไรยังไงอะไรก็ต้องวาง plan แล้วก็แผนให้ดี
แต่ที่แน่ๆส่วนใหญ่ทุกๆที่อ่ะก็คือต้องฉีดวัคซีนที่เป็น เอ็มอาร์
เอ็ม อาร์เอ็น
เอ็นเอ
เอสามปะ
สี่เข็ม
ไม่นะบางที่ก็สามที่เราเห็น
ให้มาแค่สามเนี้ยเหรอ
ใช่บางที่สาม่ได้แล้วแต่ประเทศ
ใช คือฉีดครบโดสหนึ่งแล้วก็บูสหนึ่งก็เป็นสามเข็ม
อืม เออก็มี
ก็จะเป็นหลายๆประเทศที่เราอยากจะไปกันนะคะ
ใช่
เพื่อนๆอยากไปที่ไหนบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ
ใครนะคะอยากเห็นพี่เล็ดขี่อูฐหรืออยากเห็นพี่เล็ดโพสท่ากับวานนะคะที่เซบูนะคะหรือว่าใครอยากเห็นพี่เล็ดไปกินไก่อยู่แถวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่เล็ดจะไปตามคำขอค่ะ
โอ้
เป็นไงอยากให้พี่ไปประเทศไหนบอกมาเช็กโคสโลวาเกียหรืออยากจะให้พี่ไปประเทศไหนอยากเห็นพี่เนยทำอะไรอยากเห็นพี่แจมทำอะไรที่ประเทศไหน
เออ
คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ
เออแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครแบบว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่มันคนไม่ค่อยได้ไปแล้วมันน่าสนใจอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาก็ได้นะคะเพราะว่าเนยชอบไปท่องเที่ยวมาก
แปลกๆเราไม่ค่อยได้ไป ยังไงก็ใครชื่นชอบนะคะคลิปนี้นะคะหรือไม่ชอบก็กดให้หนูด้วยละกันนะคะกดไลค์แล้วก็
กดไลค์
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
บ๊ายบายไว้เจอกันที่โมเตริโกบ๊ายบาย นี่เราต้องมี YouTube สักอันด้วยไปตะลุยสวนสนุกพี่เนย เราต้องไปสวนสนุกแต่ละประเทศแล้วของพี่เนยจะเป็น อี พี สวนสัตว์
ๆสวนสนุก
เธอเนี่ยนะไปสวนสัตว์ไม่จริงอ่ะพี่เอกจับได้แค่กระต่ายยังกลัวเลย
พิเลตชอบจริง
พี่เนยไม่จับไปดูเนี่ยตู้พี่เนยอยากเห็นอย่างเงี้ย
ไปดู
ไม่ เราต้องเธอต้องไปแบบพวก Open Zoo สิถึงจะดี
ก็ไปก็ได้ Open Zoo พี่เนยไม่ได้จับมัน
ไปได้ไม่จับไง เราอยากไปเที่ยวสวนสนุกมากๆเลยค่ะรถไฟเหาะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราต้องทำก่อนตายอะไรเงี้ย
ก่อนตายใช่ตอนนี้ยังไม่ตายไม่ได้สักทีเพราะว่าไปไม่ครบสักที
ใช่ ไปเก็บไม่ครบเนี่ย
เรายังไม่อยากตายอ่ะ
ใช่
ไม่ตายใครตาย
ถ้าเราไปเล่นสวนสัตว์เราตาย
เล่นสวนสัตว์แล้วตอนนี้
เล่นสวนสัตว์
เล่นสวนนั่นเนี่ย <laughs>
พี่ยา